สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่บนถนนอำเภอ อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี รับผิดชอบอำเภอเมืองราชบุรี และอำเภอดำเนินสะดวก มีภารกิจหลักในการให้บริการประชาชนในเรื่องการออกหนังสือแสดงสิทธิในที่ดิน หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด การจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ การจัดสรรที่ดินและการรังวัดที่ดิน แบ่งการดำเนินงานเป็น ฝ่ายอำนวยการ กลุ่มงานวิชาการ ฝ่ายทะเบียน ฝ่ายรังวัด และฝ่ายควบคุมและรักษาหลักฐานที่ดิน มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ 139,763 แปลง มีประชาชนติดต่อขอรับบริการมากกว่า 40,000 รายต่อปี จัดเก็บค่าธรรมเนียมทั้งสิ้นได้ปีละมากกว่า 261 ล้านบาท สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี พร้อมบริการประชาชนตั้งแต่ 8 นาฬิกาโดยไม่หยุดพักกลางวัน มีเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้ความช่วยเหลือแนะนำแจกบัตรคิว มีการออกแบบระบบงานที่ง่ายต่อการให้บริการ มีป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่มีป้ายระบุชื่อสกุล พร้อมคู่มือปฏิบัติงาน e-library ในรูปแบบ e-book ไว้บนหน้าจอของเจ้าหน้าที่ทุกคนเพื่อความสะดวกในการค้นหาองค์ความรู้ที่จำเป็นในการปฏิบัติงาน มีช่องบริการนัดจดทะเบียนล่วงหน้า EQLands ช่องบริการพิเศษสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ และช่องงานด่วนสำหรับงานที่ไม่ซับซ้อน การเดินทางมายังสำนักงานที่ดินสะดวก มีป้ายบอกทาง สัญลักษณ์ในการเข้าถึงจุดให้บริการที่จอดรถ ร้านอาหาร จุดพักรอที่จัดเตรียมเอกสาร น้ำดื่ม มุมกาแฟ Wi-Fi ฟรี ศูนย์ข้อมูลข่าวสาร แว่นตายืมใช้ฟรี ห้องน้ำแยกชายหญิง ห้องน้ำผู้พิการติดตั้งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ที่จอดรถผู้พิการวีลแชร์ทางลาดราวกันตก แถบสะท้อนแสงที่นั่งสำหรับพระภิกษุผู้พิการ สตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุ พื้นที่สูบบุหรี่ การจัดการสถานที่ของสำนักงานที่ดินคำนึงถึงการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อาทิ การจัดการคัดแยกขยะ ส่งเสริมการลดใช้พลังงาน และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยด้านสุขอนามัย จากการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 อาทิ จุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ หมั่นเช็ดถู จุดสัมผัสอย่างสม่ำเสมอ รักษาระยะห่างด้วยฉากกั้น และเว้นระยะเก้าอี้นั่ง จุดบริการเจลแอลกอฮอล์ เป็นต้น มีการทอดแบบสอบถามความต้องการของประชาชนในการติดต่อขอรับบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย และนำมาวิเคราะห์เพื่อพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถปฏิบัติหน้าที่แทนกันได้ ให้ความสำคัญด้านบุคลากร โดยการประกาศเจ้าหน้าที่ที่ได้คะแนนสูงสุดจากการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการเป็นประจำทุกเดือน มีการพัฒนาการให้บริการด้วยนวัตกรรมดังนี้ บริการรับปรึกษาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินและอาคารชุดทาง LINE Official สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี การจัดทำแผนที่พิพาทในคดีแพ่งและคดีอาญาตามคำสั่งศาลผ่าน QR Code ด้วยการบูรณาการร่วมกับศาลยุติธรรม สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรีและประชาชน ระบบจองคิวยื่นคำขอ จดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมและการรังวัดทางอินเทอร์เน็ต ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน EQLands ร้องเรียนร้องทุกข์ หรือแนะนำการให้บริการผ่านแอปพลิเคชัน คู่คิด และศูนย์ดำรงธรรมสำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี ให้บริการข้อมูลที่ดินผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands ครอบคลุม 18 รายการ เช่น การค้นหาตำแหน่งแปลงและรายละเอียดของที่ดินผ่านแอปพลิเคชัน Lands Map การค้นหาประกาศที่ครบกำหนดผ่าน e-Lands Announcement การประชาสัมพันธ์เชิงรุกด้วยนวัตกรรม Digital Signage รวบรวมบริการของสำนักงานที่ดินไว้บนหน้าจอ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ นำนวัตกรรมเทคโนโลยีโครงข่ายการรังวัดด้วยดาวเทียมแบบจลน์หรือ RTK GNSS Network ที่มีความถูกต้องแม่นยำระดับเซนติเมตร มาใช้ในการรังวัด และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการและให้บริการประชาชน เช่น ระบบคิวอัตโนมัติ การใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวในการตรวจสอบหลักทรัพย์ และการเชื่อมโยงข้อมูลบุคคลและนิติบุคคลทางอิเล็กทรอนิกส์กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า กรมการปกครองเป็นต้น ให้บริการจดทะเบียนต่างสำนักงานที่ดิน ประชาชนชำระค่าธรรมเนียมได้หลายช่องทาง นอกจากเงินสดแล้ว เช่น บัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือ QR Code ของทุกธนาคาร มีแผนการบริหารความเสี่ยง และสร้างความเข้าใจต่อเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สื่อสารถึงผลกระทบที่จะเกิดสู่ประชาชนผู้รับบริการ สำนักงานที่ดินจังหวัดราชบุรี พัฒนาศักยภาพ และทักษะในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ เพื่อการบริการประชาชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ตามวิสัยทัศน์กรมที่ดินที่ว่าขับเคลื่อนการจัดการที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน และการพัฒนาประเทศด้วยมาตรฐานการจัดการการบริการระดับสากล